สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกวันนี้ไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีจะพาไปดูรั้วสารพัดสีค่ะ ที่นี่ไงล่ะคะ ทีมงานสะเก็ดข่าวผ่านไปเห็นสีสันนี่สดใสไปดูใกล้ๆ เป็นขวดพลาสติกทั้งนั้นเลยนะคะนำมาเรียงกันเป็นแนวรั้ว ก็เลยสงสัยอีกแล้วว่าทำเพื่ออะไร ต้องตามไปดูค่ะอุ้ยพอไปเห็นถึงกับอึ้งเลยนะคะ ด้านในนี่ยังมีขวดพลาสติกอีกเยอะมาก ทั้งชาวบ้านพระแล้วก็เณรกำลังช่วยกันทำอยู่เลย ที่นี่ก็คือวัดป่าเลไลวรวิหารค่ะ ท่านพระครูบอกนะคะว่าตั้งใจจะดึงเยาวชนเนี่ยให้เข้าวัดศึกษาพระธรรม แต่ว่าที่วัดแห่งนี้ไม่มีภูเขาไม่มีถ้ำหรือว่าสิ่งดึงดูดใจ จะสร้างวิหารใหญ่ๆโตๆก็ต้องใช้งบประมาณมากมาย ก็เลยมีแนวความคิดนะคะว่านำเอาขวดน้ำพลาสติกที่ไม่มีราคาเป็นขยะนำมาใช้ประโยชน์ค่ะทำเป็นศาลาที่พักทำเป็นรั้วกำแพงโอ้โหนี่เจดีย์เลยนะคะ ทุกสิ่งเนี่ยล้วนทำมาจากขวดน้ำพลาสติกทั้งนั้นเลยค่ะ ดูแล้วก็สีสันสดใสทีเดียวค่ะ
Wow.
ใครมีขวดน้ำสีๆแบบนี้นะคะนำไปบริจาคที่วัดได้ค่ะ